โอ้ย ท่านผู้ชมครับ นะ มันว่างจัดนะม็อบนี่มันว่างจัดนะ วันๆไม่ทำอะไรนี่วันอาทิตย์ วันหยุด นะฮะ วันหยุดเสาร์อาทิตย์มันไม่ทำอะไรมันไม่ไปเที่ยวมันไม่ไปไหนเลยนะ มันจ้องแต่จะมาแปลอักษรเนี่ยนะฮะ <laughs> ว่างจัดข่าวที่แล้วมาแปลอักษรคอควายฮะ นะ คราวนี้มาแปลเป็นหอหีบ เขาบอกว่าแปลว่าเห็นหัวประชาชนบ้างสว ยังไม่เลิกทะเลาะกับสวอีกเหรอครับ ด้อมส้ม นะ เอ้ย นั่นแหละครับก็รถติดประจำ ปิดถนน นะไม่มีสาระไม่มีอะไร วันวันหาแก่นสารไม่ได้ แปลหอหีบ ทำไมไม่แปล สงสัยมันจะแปลทุกวันทุกวันอาทิตย์จนกว่าอักษร ไทยจะหมด นะครับแปลกอไก่ถึงคอนกฮูกเลยบ้างฮะ นะ สักพักเดี๋ยวแปลเป็นภาษาอังกฤษ นะครับ ฝนก็ตกนะฮะ ฝนก็ตกอะไรก็โอ้ย ชีวิตม็อบด้อมส้ม ดูสิดูแกนนำเขาสิเขามาบ้างไหม ไอ้พิธาน่ะมาไหมไอ้พิธา ชวนเขาก็แล้วอะไรเขาก็แล้วเขาก็ไม่เห็นจะมานะ มีแกนนำคนไหนมาอีก นะครับไม่มี เขาก็อยู่บ้านสบายใจเฉิบปั่นแฮชแท็กปั่นอะไรอยู่บ้านสบายใจเฉิบ ด้อมส้มยังไม่ตาสว่างอีกเลยน่าจะแปลอักษรว่าตอเต่านะ ตอเต่าแปลว่าตาสว่าง นะครับ ไม่ต้องไปทะเลาะกับสวหรอกคนอย่างพิธานั่นน่ะมันเขายังไงเขาก็ไม่โหวตให้หรอก ขนาดวัน พระราชสมภพเนี่ย วันที่28เนี่ยยังไม่โพสต์ถวายพระพรเลย มารยาทเรื่องแค่นี้เล็กๆน้อยๆแค่นี้ คิดจะมาเป็นผู้นำประเทศแต่ไม่เคยคิดที่จะเคารพสถาบันกษัตริย์เนี่ย เนี่ย มันไม่มีทางได้เป็นนายกหรอก ด้อมส้มก็ตาสว่างสักทีเถอะ นะมาทำตามบก.ลายจุดบอกอ้าววันนี้แปลอักษรตัวนี้วันนี้แปลอักษรตัวนั้น ไอ้บก.รายจุดนี่ก็ว่างทุกเสาร์อาทิตย์นะ มันไม่ต้องไปเที่ยวไหนมาไหนเลยใช่ไหมจะอยู่แต่ม็อบใช่ไหม นะครับ เสียเงินเสียทองนั่งรถเมล์นั่งรถไฟฟ้านั่งรถแท็กซี่มาชุมนุมถ่ายรูปให้บก.รายจุดเสร็จแล้วก็กลับบ้าน นะ <laughs> มีประโยชน์อะไรวะ นะ เนี่ยเขาจนจะเลือกตั้งใหม่ไอ้จน จะเลือกนายกแล้วเนี่ย นะครับ พี่ ทักษิณก็จะกลับมาแล้วเนี่ย นะ ยังไม่ตาสว่างนะด้อมส้มเนี่ยนะ14 ล้านเสียงนี่แอดมินคิดว่าน่าแต่ตาสว่างไปเยอะแล้วแหละ นะไม่รู้ตอนนี้เหลือกี่ล้านกี่เสียงนะ เลือกเดี๋ยวรอดูเลือกตั้งซ่อมครับว่ามันจะเหลือสักกี่เสียงนะ
มีปุ่มกด thank you แล้วนะครับ อย่าลืมถ้าคุณชอบคลิปของมอเตอร์ไซค์อินดี้ กดขอบคุณเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่อยากจะโอนตรงก็ สแกนที่ QR code นี้ได้เลยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กันด้วยนะครับ